โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนอีกแล้วผมวันนี้พบกันแล้วสปีดเป็นวันที่ สำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งครับ Google AdSense ส่งมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปกรอกใน AdSense ของเรานะ ไม่รู้ว่าต้องกรอกในคอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูครับรีวิวนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วผมจะตั้งกล้องยังไง ตอนนี้นะครับ มาครับมาต่อกันนะ นี่ครับ Google AdSense ข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่มากผมที่อยู่จะส่งมัน แกะกันเลยครับ มีอะไรบ้างนะ Google AdSense ข้างใน พินนะน่าจะมีพินนะครับ โอเคแกะเสร็จข้างใน แกะสีด้านนะครับผม สีด้านนี่เลยได้เลยเพิ่งได้เลย แกะขอบให้ครบสีด้านก่อนนะครับ ไม่มีที่วางโทรศัพท์เลย อ๋อนี่ก็จะเป็น นี่ครับขั้นตอนก็ตามนี้เลยครับ นี่บอกภาษาไทยด้วยนะทุกคน นี่ก็คือพิมพ์นะครับ โอ้จะคว่ำ โอเคคนผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการกรอกนะครับผม นี่กรอกลงตามนี้เลย โอเควันนี้ก็มาแค่นี้แล้วกัน บันทึกไว้ความทรงจำนะ ใน Google AdSense มีอะไรบ้างข้างในนะ ก็ตามนี้ครับนี่ก็จะเป็นลายฉลุเป็นคำว่า Google นะครับผม นี่คือพินของผมนะ มีแค่นี้เหรอ ผมว่ามันน่าจะมีอีกนะดูนานๆ แต่ไม่มีนะครับ โอเคผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้นะผม เดี๋ยวผมขอไปกรอกก่อนนะครับรอมาหลายอาทิตย์มากเลยเพราะว่าที่อยู่วันผิดนะครับผม ไปละคลิปนี้ก็ มาบันทึกความทรงจำเลยครับไปละบาย